เพื่อให้อุปสรรคต่างๆทั้งหลายก็ให้มลายหายสิ้นไป นะครับ ความเป็นสิริมงคลอยู่ที่เรามีจิตใจที่ตั้งจิตตั้งใจมั่งมั่น มุ่งมั่น ต่อการที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเราเอง พลังใจจะสำคัญที่สุดกับการที่ท่านจะ ประกอบสัมมาอาชีพใดๆก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีพลังใจตรงนี้ขึ้นมา การบูชา บวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็เพื่อความเป็นสิริมงคล แห่งตัวของท่านเองทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องอยู่ที่กำลังใจของท่านทุกคนในการที่ ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติหน้าที่การงานของเราให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ สิ่งที่เราอธิษฐานจะสำเร็จลุล่วงขึ้นมาได้ก็จากแรงอธิษฐานขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ใน สากลโลกในพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญกับตัวของท่านเองทุกๆท่าน นะครับ
ไม่ก่อนเราเรียน ขออนุญาตเสร็จแล้วนั่งนั่งที่เลยครับเราจะได้เริ่มพิธีด่วนด้วยครับ ขอไว้ด้วยครับ พี่อ้อตัดไปเลยเริ่มได้เลยนะครับพี่
อ่า ที่จะให้สาธุของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหลายบวงสรวงละครเรื่อง โอเค ในรักในรอยรัก หอบรักมาห่มป่า ขอทุกคนให้การที่มีจะเป็นไปในเรื่องราวของการก็มีแต่ แต่ขอให้มีแต่ความดีและแต่ความตั้งใจ ขอให้มีสิ่งทั้งหลายที่ข้าพเจ้าหลายบวงสรวง ในสิ่งที่เป็นมงคลนี้จงเป็นสิ่งของเกิดในทางการเดิน ขอข้าพเจ้านี้ให้ประสบความสำเร็จจงเป็นสำเร็จในความสำเร็จในความสำเร็จในตลอดกาลนานเทอญ อ่า อ่าต่อไปท่านทั้งหลายตั้งใจว่าตามนะครับ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อม แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพเทวดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครอง และอภิบาล ให้ข้าพเจ้า ในนาม บริษัทดาราวิดีโอ โดยมีคุณพ่อไพรัตน์สังวริบุตร และคุณสยามสังวริบุตร ทำการบวงสรวงละคร ทั้งสามเรื่องนี้ ได้แก่ เรื่องโบเบ ในรอยรัก หอบรักมาห่มป่า เรื่องโบเบ เป็นบทประพันธ์ ของวราภา ภาวิทย์ และผู้กำกับ คุณสำรวยรักชาติ โดยมี คุณศิวัฒน์ โชติชัยชรินทร์ คุณอุสามณี ไวยทยานนท์ คุณณัฐ เทพหัสดิน ณ อยุธยา คุณอนุวัฒน์ ชูเชิดรัตนไกร ตั้งแต่บัดนี้ ขอให้ละครเรื่องโบเบ จงประสบความสำเร็จ ตลอดกาลและนานเทิน ในเรื่องที่สอง ในรอยรัก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง และปกปักรักษา ให้ผู้ที่ ปฏิบัติเล่นหน้าที่ในละคร คุณนวัฒน์ คุณพัชราภาคุณชฎาพร คุณลังสิตคุณกัญญาคุณพาทิตคุณพิชนาธคุณสิริพิษ คุณณัฐวัฒน์และคุณสัตวัฒน์ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองและดลบันดาล ให้จงอภิบาลให้ละครเรื่องในรอยรักจงประสบความสำเร็จ ทุกประการ เรื่องหอบรักมาห่มป่าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองนายนวพล คุณอุสามณีคุณชนะพลคุณทิสานาถ คุณมิกคุณธาราเขตคุณสอนศิลป์และคุณพีรวิทย์ และนักแสดงที่ไม่ได้เอ่ยนามวันนี้จงคุ้มครองได้ และอำนวยอวยพรให้นักแสดงทั้งหลายเหล่านี้จงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการที่จะ สวายความบันเทิงแด่ญาติโยมทั้งหลายให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ในนามคณะ บริษัทดาราวิดีโอโดยมีคุณพ่อไพรัตน์สังวริบุตรและคุณสยามสังวริบุตรนี้ขอบวงสรวง เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นดักชัยในการที่จะคุ้มครองและอภิบาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรวมทั้งคณะนักแสดงทั้งหลายได้โปรดจงคุ้มครองให้ข้าพเจ้าจงพันสำเร็จสำเร็จสำเร็จณบัดนี้เป็นต้นไปทั่วกันและท่านเดินสิทธิกิจจังขอให้สิทธิ์ทั้งหลายจงประสบแต่ความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลและนานเทิน อ่าต่อไปถวายเครื่องบวงสรวงนะครับ เอตานิ มะยังพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวตอกดอกไม้ เครื่องบวงสรวง มีใบสีเป็นต้น ถวายแด่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เทพเทวดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางพระธรณี ได้โปรดมารับ เครื่องสังเวย เหล่านี้ และขอและขอให้ข้าพเจ้า จะทำการสิ่งใด ก็มีแต่ความสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จมีแต่ความโชคดี โชคดี แล้วก็โชคดี ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ไม่ต่อ ก็เลย
พี่หลุยครับ คุณหลุยครับขอเชิญที่ หลวงพี่น้ำฝนด้วยครับ คุณหลุยครับขอเชิญที่นี่ก่อนครับ เอาทีมโบเบ้ไปก่อนนะครับเดี๋ยว ทีม พอโบเบ้ถ่ายเสร็จแล้วหอบรักนะครับผู้กำกับโบเบ้ขอเชิญด้วยนะครับ ที่บันได หน้าบริษัทนะครับ